สวัสดีครับ วันนี้อุดรธานีทีวีนะครับ มานำเสนอนะครับเส้นทางนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการเดินทางไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ เราจะนำเสนอเส้นทางนะครับจาก อำเภอหนองหานนะครับ ไปถึง วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ โดยใช้เส้นทาง ที่จะ แนะนำให้กับสมาชิกของเรานะครับ เชิญรับชมได้ครับ
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้อุดรธานีทีวีจะนำเสนอ เส้นทาง จากอำเภอหนองหานไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ ก็ เส้นทางนี้ก็จะเริ่มจาก สี่แยกไฟแดงอำเภอหนองหานนะครับ สี่แยกนี้ก็จะมี ที่ว่าการอำเภอนะครับ แล้วก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเรามาจากอุดรนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนหนองหานวิทยาอยู่ทางขวามือนะครับ เราก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ วิ่งจากสี่แยกไฟแดงตรงนี้ไปนะครับ เส้นทางนี้ ถ้ามาจากทาง ทิศใต้ก็จะเป็นอำเภอกุมภวาปีนะครับ มาสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ ถ้ามาทางกุมภวาปีเราก็ เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาผ่าน หน้าโรงเรียนหนองหานวิทยานะครับ ผ่านโรงเรียนหนองหานวิทยาไปนะครับ ผ่านเส้นทางโรงเรียนหนองหานวิทยาไปนะครับ แล้วก็จะมุ่ง ตรงไปนะครับ ผ่าน ปั๊มเอสโซนะครับปั๊มเอสโซนะครับ จะมีปั๊มน้ำมันอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ปั๊มน้ำมันอยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ มีท็อปนะครับซุปเปอร์สโตร์นะครับ อยู่ขวามือนะครับ ท็อปซุปเปอร์สโตร์อยู่ขวามือนะครับ จะวิ่งตรงไปเลยนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เส้นทางนี้ วิ่งตรงไปทางเส้นอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ วิ่งตรงไปก็จะ ไปที่ บ้านหนองเม็กนะครับ บ้านหนองเม็กนะครับ เส้นทางนี้นะครับผมจะพา ไปทาง บ้านเชียงนะครับ เส้นทางนี้จะผ่าน บ้านเชียงนะครับนี่เส้นก็จะมีพระเดินธุดงค์นะครับเดินธุดงค์นะครับ พระเดินธุดงค์นะครับ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ พระเดินธุดงค์นะครับ ตามถนนนะครับ ครับก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ สบายๆนะครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ ก็จะมี การก่อสร้างอันนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าอำเภอหนองหานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับขวามือนะครับ ถ้าวิ่งตรงไปนี้ก็จะ มีปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือนะครับ ปั๊มปตท.นะครับสำหรับคนที่เดินทางไกลก็ สามารถเข้าไปพักผ่อนได้นะครับพักผ่อนเติมน้ำมันรับประทานอาหารนะครับ มีปั๊มปตท.อยู่ซ้ายมือนะครับ เราวิ่งตรงไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมานะครับถ้า วันหยุดพักผ่อน อยากมากราบที่ วัดสว่างธรรมบันดาลปู่ฤาษีก็เดินทางตามเส้นทางที่ผม ได้นำเสนอให้นี้นะครับ เป็นถนนสี่เลนนะครับ ตรงนี้นะครับสี่เลนนะครับวิ่งสบายเลยนะครับถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนนะครับ วิ่งตรงไปเลยนะครับ สี่เลนวิ่งตรงไปนะครับ จากอำเภอหนองหานมาบ้านหนองเม็กนะครับ บ้านหนองเม็กนะครับ จะมีรถพอสมควรนะครับ มีรถที่วิ่งตามเส้นทางพอสมควรก็ ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางก็แล้วกันนะครับ ขอให้ มีน้ำใจกับผู้เดินทางนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในการเดินทางนะครับ มีปั๊มคาเทคนะครับอยู่ขวามือนะครับ ปั๊มคาเทคอยู่ขวามือนะครับวิ่งตรงไปอีกนะครับวิ่งตรงไปนะครับ ไปผมจะพาไปทาง บ้านหนองเม็กแล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเชียงนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะครับ ก็จะ เดินทางไปเส้นนี้ก็ได้นะครับ มันมี ไปที่วัดสว่างธรรมดานี่ไปหลายเส้นทางนะครับ เราจะวิ่งตรงไปเลยก็ได้นะครับ ไปเลี้ยวทางกุดจิกนะครับก็ได้ แต่ตอนนี้ผมจะนำเสนอเส้นทางนี้ก่อนนะครับ เส้นทางไปทางบ้านเชียงนะครับ ไปทางบ้านเชียงนะครับ ก็ ให้สมาชิกเราได้รู้จักเส้นทางเวลาอยากเดินทางมาก็จะได้ สะดวกสบายนะครับเลยนำเสนอเส้นทางไว้ให้นะครับ เราดูในคลิปแล้วก็เวลามาเดินทางจริงก็จะได้ ไปได้ถูกเส้นทางครับไม่หลงนะครับไม่หลง ส่วนท่านที่ อยู่ในพื้นที่แล้วก็ยิ่งสบายนะครับคุ้นเคยเส้นทางอยู่แล้วนะครับ ครับผมก็จะนำเสนอเส้นทางนี้นะครับ ผ่าน ไฟแดงตรงนี้นะครับ บ้านหนองเม็กนี่ครับ ไฟแดงบ้านหนองเม็กนี่ครับ มีไฟแดง บ้านหนองเม็กอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็มีป้อมยามตำรวจอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ป้อมยาม มีโรงเรียน ชุมชนบ้านหนองเม็กอยู่ขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงนะครับผมจะ นำเสนอเส้นทางตรงนี้นะครับสี่แยกไฟแดงนะครับ นี่ครับเส้นทางนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่บ้านดุงนะครับ ไปอำเภอบ้านดุงไปคำชะโนดได้นะครับ ก็ สำหรับใครที่จะเป็นเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ไปได้หลายจุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอ ตรงนี้เฉพาะไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลก่อนนะครับ ไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลก่อนนะครับ ตรงนี้เริ่มจาก สี่แยกไฟแดงบ้านหนองเม็กนะครับสี่แยกไฟแดงบ้านหนองเม็กนะครับ ก็ มีรถ พอสมควรนะครับมีรถเดินทางไปมาพอสมควรนะครับ ก็จะได้เห็น บรรยากาศนะครับ ของชนบทนะครับของชนบทของภาคอีสานเรานะครับก็จะมี บรรยากาศเป็นอีกแบบนึงนะครับท่านที่เคยอยู่แต่ในเมือง นะครับเห็นแต่ตึก สูงๆนะครับมาอยู่นี่ก็อาจจะ ได้เห็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศสบายๆมี บ้านเรือนสองฝั่งทางแล้วก็มีต้นไม้นะครับ เห็นบรรยากาศนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาชมอุดรธานีทีวีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปสำคัญนะครับที่เราจะนำเสนอนะครับ ครับก็ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนะ บรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะครับ เราก็วิ่งผ่าน สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับบ้านหนองเม็กนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเชียงนะครับผมจะพาไปทาง บ้านเชียงนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าทางบ้านเชียงนะครับ ที่พักก็สะดวกสบายนะครับถ้าใครจะไป แถว บ้านเชียงก็มีที่พักมีรีสอร์ทให้พักมากมายนะครับ จะไปที่บ้านเชียงนะครับ ตรงไปเลยนะครับเส้นทางนี้นะครับ ไปพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงก็ได้นะครับ <coughs> ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ <coughs> บรรยากาศ ผมจะจับกิโลเมตรนะครับให้นะครับว่าประมาณกี่กิโลนะครับ ผมสตาร์ทที่0 กิโลนะครับตรงนี้นะครับไปถึงวัด จะประมาณกี่กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ มรดกโลกบ้านเชียงครับตรงนี้นะครับ ก็เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวอีก แหล่งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะครับก็ ฝากไว้ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับถ้าใครจะเดินทางมาพักผ่อนใน ช่วงวันหยุดวันปีใหม่นะครับสงกรานต์นะครับก็เชิญมานะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ นี่ก็จะวิ่งตรงเข้าไปที่ บ้านเชียงนะครับประมาณ6 กิโลเมตรครับ6 กิโล 7 กิโลนะครับจากแยก บ้านหนองเม็กนี่ครับแยกไฟแดงตรงนี้เข้าไปนะครับ เดินทางสบายไม่ไกลนะครับไม่ไกล จะเห็นรถ มีพอสมควรนะครับ ก็วิ่งได้สบายๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่แหล่งมรดกโลกบ้านเชียงครับ อีก5 กิโลเมตรครับอีก5 กิโลเมตร จะวิ่งผ่าน หน้าพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง นะครับก็มีอุโบสถดอกบัวกลางน้ำด้วยนะครับ ที่นี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ ถ้ามานี่ก็ได้ท่องเที่ยวหลายวัดอยู่นะครับถ้ามาพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ มาไหว้ที่อุโบสถ วัดกลางน้ำนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ สามารถไปอำเภอทุ่งฝนก็ได้นะครับเส้นทางนี้ครับเข้าบ้านเชียงนะครับแหล่งมรดก โลกนะครับแหล่งมรดกโลกบ้านเชียงนะครับ จะมีรถพอสมควรนะครับ รถวิ่งไปมาพอสมควรแต่ทางก็สะดวกสบายนะครับทางก็สะดวกสบายนะครับ ถนนลาดยาง2 เลนนะครับมีไหลทางนิดหน่อยนะครับ ก็วิ่งได้สบายๆนะครับ อุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนารามครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลก่อนนะครับ ไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลก่อนนะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้าย ไปสบายๆนะครับผ่าน พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับเพื่อให้เห็นบรรยากาศสักเล็กน้อยนะครับนะ จะวิ่งผ่านพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นถนนสองเลนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ ถ่ายให้เห็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับ ก็มีร้านขายสินค้าพื้นบ้านให้เราได้ชมนะครับ ขวามือก็เป็นร้านค้าต่างๆนะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ ผมจะวิ่งผ่านไปก่อนนะครับวันนี้นะ วิ่งผ่าน พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงไปก่อนนะครับเพื่อจะไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ นี่ก็จะวิ่งผ่าน เส้นทางก็ สองเลนครับมีเลยทางนิดหน่อยครับ มีเลยทางนิดหน่อยนะครับก็ได้ อันนี้ก็ขวามือนี่เป็นวัดนะครับเป็นวัดที่ ขุดค้นพบ กระดูกโบราณต่างๆไหต่างๆนะครับ เราจะวิ่งผ่านเลี้ยวซ้ายไปนะครับผ่าน เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เลี้ยวซ้ายไปก็จะเข้า วัดป่าเลไลครับทางซ้ายมือนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแหล่งหนึ่งนะครับ วันนี้จะไม่ได้แวะนะครับผ่านไป พาเดินทางไปที่วัดสว่างธรรมบันดาลเลยนะครับ วิ่งตรงไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราจะ ไปวัดสันติวนารามก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ประมาณ 1.7 กิโลเมตรนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ก็เราจะวิ่งตรงไปนะครับ วิ่งตรงไปนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับ กลางคืนก็อย่าลืมห่มผ้านะครับ ผ้าให้ ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะครับนะ อากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคมนะครับ พุทธศักราช 2563 ครับ วันนี้นะครับ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ เราก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ป้ายของวัดป่า สว่างธรรมนะครับ วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ ครับ เราก็มาถึงสี่แยกตรงนี้นะครับ สี่แยกเลี้ยวขวาไปบ้าน เราไม่เลี้ยวนะครับ เราวิ่งตรงไปอีกนะครับ วิ่งตรงไปนะครับ ตรงไปนะครับ เราจะผ่านหน้า โรงเรียนนะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนนะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านธาตุน้อยเกาะสำราญนะครับธาตุน้อยเกาะสำราญนะครับ วิ่งตรงไปอีกนะครับวิ่งตรงไปนะครับ วิ่งตรงไปอีกนะครับ นี่ครับเราก็มาถึงสามแยกนี้เราก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานะครับ ถ้าตรงไปจะเข้าอำเภอทุ่งฝนครับเลี้ยวขวานะครับ ครับเลี้ยวขวานะครับ ก็มีป้ายบอกนะครับวัดสว่างธรรมดานะครับ หลวงปู่ก็มาติดป้ายไว้นะครับเดินทางมาก็สะดวกสบายนะครับสังเกตป้ายอยู่ทางซ้ายมือด้วยนะครับไม่หลงหรอกครับ ข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานครับ ข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งนะครับ ครับมาถึงสามแยกนะครับก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวานะครับ ไปทางอำเภอสว่างแดนดินนะครับ เลี้ยวขวานะครับมีป้ายบอกอยู่หรอครับ สำนักสงฆ์อำไพวันนะครับเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับมีป้ายทางซ้ายมือนะครับวัดสว่างธรรมดา ครับมีป้ายอยู่ครับ มาถึงนี่ครับประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับจากแยกหนองเม็กเข้ามานะครับ 16 กิโลเมตรนะครับ ครับมาถึง ทางแยกนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลเลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะมีรถมากสักหน่อยนะครับมีรถมากหน่อยนะครับ จอดได้ข้างในนะครับ จอดข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ถึงแล้วครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับถึงเส้นทางแล้ว มีรถมากพอสมควรนะครับ
ครับก็ ถึงแล้วนะครับวัดสว่างธรรมบันดาลนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่ชมคลิปครับ สวัสดีครับ